พะเยาจ่าสิบเอกทหารปืนใหญ่ดวงเฮงศาลพระภูมิ เจ้าที่ให้โชครับรางวัลที่1 3ใบรับ 18 ล้าน ที่บ้านจ่าสิบเอกสงกรานต์อินจันทร์อายุ 42 ปีบ้านเลขที่ 98 หมู่ 1 บ้านป่าเฮียตำบลคือเวียง อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาได้มีบรรดาญาติพี่น้องต่างพากันมาแสดงความยินดีหลังจากที่ทราบข่าวว่าจ่าบอยถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 3 ใบ ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ทางกองสลากพลัสจะได้เดินทางมามอบเงินจำนวน 18 ล้านบาทให้กับจ่าบอยโดยในวันนี้ทางจ่าบอยได้ซื้อผ้าห่มมีมาแจกมอบให้กับเพื่อนและบ้านจำนวนหนึ่งเพื่อคลายหนาวให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
เอาอัน ขึ้นที่จะ
จ่าสิบเอกสงกรานต์อินจันทร์เผยว่า
มานอนนี่แต่คืนพัดนะครับ มานอนนี่ก็ ขอเจ้าที่เปิ่นแล้วก็
อืม
ฝันด้วย เลขก็เป็น7เลขที่บ้านเนี่ยมีหลังเนี่ย97 98 99ครับ แต่ว่าผมชอบ79แต่ผมไปซื้อคือซื้อได้ก่อนหวยจะออกประมาณสัก 3-4 วัน กด ลอตเตอรี่พัดนะครับของน็อตครับสลากพลัส ก็ เลขกด เขากดไป79มันขึ้นมาเป็น 200-300 ใบ
อืม
แต่ผมเลือก3ใบเนี่ยเป็นหวยชุด12ใบก็มีครับ แต่ว่ามันเป็นเลขอื่น แต่ผมไปกดเลือกก็โอนตังอย่างเสร็จก็เก็บไว้ในตู้เก็บไว้ในตู้เซฟในโทรศัพท์นี่ ครับ ก็แต่ว่า ก่อนหวยออกผมก็มานอนเล่นนี่เพราะผมลางาน เสร็จบ่าย 3:40หวยเลขท้าย2ตัวออก23ซึ่งผมจุดธูปตอนเจ้าแต่ว่าได้302โอ้ผมมาตัดเล่น ผมก็เดินไปไว้เห็นว่าถ้าผมถูกวันที่1ผมก็ จะเอาหมูยังมาเลี้ยงเข้าถั่วอย่างนี้นะครับ เสร็จกลับมาบ่าย 3:47มีเบอร์แปลกๆโทรมาเลยคือเป็นเลขใกล้เคียงกับที่บ้านตัวเองแล้วก็เขาก็ชอบเลขตัวนี้ตัวเอง
อืม ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจแต่ว่าผม คิดไว้เมื่อผมถูกเนาะผมก็จะเอาเงินไปทำบุญ
ครับ
ณปัจจุบันเดี๋ยวถ้าเปิดมาผมไปทำบุญมอบผ้าห่มกับทีมงานเปิ่นทีมเรียนคิดนอนกินนอนนอนด้วยโอกาสครับ
อา ครับ
เงินส่วนเนี้ยผม จะ บ้านนี่ก็ซื้อมาก็จะปิดบ้านเนี่ยใครกู้มาแล้วก็ เอาให้ พ่อผมไปเสียละ
ครับ
ใช้หนี้สินให้พ่อให้พี่น้องญาติพี่น้องของผมน่ะ ให้อยู่สุขสบายแล้วก็จะเอาเงินส่วนนี้ไป แบ่งทำบุญเลยเพราะผมชอบทำบุญ
ครับ ครับอืม
ผมชอบทำบุญ นอนด้วยโอกาสพิการแล้วก็ การบริจาคเลือดทุกอย่างเนี่ยผมบริจาคเลือดเกือบ40กว่าเทื่อแล้ว
ครับ
ช่วยเหลือคนมานะครับ
ครับผม
แล้วก็ ทำงานรับราชการทหารก็23 ปีแล้ว <laughs> ก็ว่า
ตอนนี้คือ
ก็อยากพักผ่อนเหมือนกันครับเนาะในอู้คิดว่าครับอาจจะอยากพักผ่อน
อยาก ครับ
แต่เดี๋ยวก็ดูกำ
ครับ
นะครับ
เขาถูกหวยเจ้า
แล้ววันนี้มา
มาแสดงความยินดีเจ้า
แล้วเปิ่นอันแจกอันอย่างนี้ผมว่านี่
นะวันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมามอบเงินมามอบเงินมอบ มากินเลี้ยงกันสังสรรค์กันเจ้า